คำเตือนครับคลิปนี้วิดีโอนี้ครับจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแจ็คบางจากอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับกลับมาแล้วครับแจ็คกลับมาให้คนได้เห็นแล้วนะครับมาพูดคุยกันมาแชร์ความสนุกกันมาแชร์ความรู้กันนะครับวันนี้แจ็คจะมาแชร์เวลาในการเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเล่นแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเวลานี้ตอนนี้นะครับช่วงเวลานี้ที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับอยากรู้เวลาแบบไหน มาคุยกันได้เลยนะครับที่แจ็คบางจากหรือแจ็ค บี เจ นั่นเองนะครับมาครับวันนี้เราจะมาเลือกเล่นเกม วัวแห่งโชคลาภนะครับวัวแห่งโชคลาภของเราในวันนี้นะครับวันนี้เรา bet กันที่สิบบาทนะครับเราค่อยๆเปลี่ยน bet ไปก่อนนะครับอะไรครับเราเริ่มกันเลยครับเกมนี้ครับเราจะมาบอกเทคนิคในการเล่นนะครับเกมนี้เทคนิคของเขาก็คือไม่ต้องซื้อ free spin นะครับซึ่งมันไม่มีซื้อ free spin อยู่แล้วเลยครับคือถ้าสมมุติว่าอย่าง Y ลงมานะครับ Y เนี่ยจะมาผสมในตัวลูกเงินหรือลูกคือมันเป็น เงินสมัยก่อนนะครับมันคือลูกสีทองนะครับเอามารวมกันนะครับพอรวมแล้วเนี่ยมันจะเกิดในการโบนัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะได้ดีได้น้อยได้มากขนาดไหนนะครับเราเริ่มกันไปสักพักแล้วนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องท้อนะครับถึงแม้ว่าเหมือนจะลดไปเรื่อยแต่หวังว่าคืออย่าอย่าอย่าถอยอย่าถอดใจเว้ยเพราะอะไรรู้ปะถ้าเราคิดว่าต้องเราต้องคิดว่าเราได้อยู่ตลอดเว้ยถ้าเรามาคิดถอดใจเนี่ยมันก็เหมือนแบบเอ้ยหมดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่านะครับแนะนำให้ทุกคนเล่นแบบสบายๆครับแบบสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนี่เห็นไหมได้น้อยได้มากแต่คือว่ายังได้อยู่นะครับกดไปเรื่อยๆครับกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาดูกันเอ้านี่นะฮะที่ผมบอกวัวข้างครับวัวข้างกระโดดขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมฮะถ้าเป็นวัวข้างขึ้นมาแบบนี้ ถ้าตรงกลางเนี่ยเป็นอั่งเปานี่ได้เลยนะอื้อหือเป็นส้มไม่เป็นไรเราไปดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง อ้าวถ้าตรงกลางเป็นเงินถ้าเงินครบนี่แจ็คพอตแตกสุดเลยนะนี่ อันเดียว บ้านแล้วเฮ้ยมีแจ็คอยู่ข้างหลังด้วย <laughs> อ่ะไปกันต่อนะครับ ไม่เป็นไรครับคือมันจะเก็บวายขึ้นมาเรื่อยครับเก็บวายขึ้นมาเรื่อยเพราะอะไรครับคือถ้าเก็บวายขึ้นมาเรื่อยปุ๊บมันจะกลายเป็นโบนัสนั่นเองเฮ้ยหรือผีหลอกไว้เราอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> ไอ้ยะไอ้แอปนี้มันอะไรเนี่ยเล่นแล้วแล้วมั้งเนี่ยเออไปครับไปกันต่อครับกด bet สิบบาทนะครับคืออย่างนี้ครับเรามีทุนเท่าไหร่นะครับเราหักออก สิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนนะครับเช่นถ้ามีอ่า หนึ่งพัน ก็ต้องกดสิบบาทถ้ามีห้าร้อยก็กดห้าบาทนะครับมันมี bet ให้เลือกอยู่นะครับไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ ตัว Y ก็จะผสมในลูกทองนี้นะครับพอผสมมากๆแล้วนะครับมันก็จะเกิดโบนัสทำให้วัวข้างนั่นเองนะครับและวัวข้างนี้เนี่ยมันจะดีไม่ดียังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับลุ้นสองต่อเลยฮะมันไม่เหมือนกันเอ้าโหนี่ยังได้อันนี้คือไม่ต้องวัวข้างนะได้เงินเลยโหดูดิ ได้เยอะนะอันเนี้ยคือไม่ต้องวัวข้างเลยแต่แต่แค่มันมีลูกทองไงเห็นปะแล้วคิดดูดิถ้าลูกทองมาครบเหมือนตอนที่เราได้วัวข้างอ่ะจะเป็นยังไงเออไปต่อครับนี่ยังโอเคนะยังพอโอ้ยมาแล้วลูกทองมาอีกแล้ว เฮ้ยได้อะไรอันเนี้ยสองร้อยไหมเออ เป็นยังไงอ่ะเห็นปะอันนี้คือไม่จำเป็นต้องรอโบนัสเลยนะอันนี้คือเรากดไปแบบเฉยๆอ่ะคือไม่ต้องรอ free spin หรือไม่ต้องรอบัวข้างก็ได้นะครับนี่อ่างเปามานะครับ เห็นไหมเก็บวายไปเรื่อยๆเก็บวายเข้าไปเรื่อยๆนี่อันนี้คือเป็นคือสีสีโซสีเหลืองสีอะไรวะสีฟ้าเมื่อกี้จะเป็นอ่าแบบน้อยสุดนะครับในราคาที่น้อยที่สุดนะครับ เขาเรียกว่าประทัดเหรอเออประทัดแหมจะไปเรียกระเบิดบ้าแล้วเรียกระเบิดนะครับส้มมานะครับ เราค่อยๆกดไปครับใจเย็นๆแบบ ดื่มด่ำกับความสนุกของการเล่นเกมนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับแต่เทคนิคยังไงต้องมานะยังมียังไงต้องมีเทคนิคนะทุกคนต้องมีเทคนิคของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆช่องอื่นเนี่ยเขาก็มีเทคนิคของเขานะครับว่าเอ้ยต้องเล่นในช่วงนี้ต้องเล่นในช่วงนั้นต้องกดแบบนี้กดแบบนั้นซึ่งของแจ็คเองเนี่ยก็มีในช่วงเวลาของแจ็คนั่นเองนะครับว่าเล่นเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะอ่า ได้กำไรกันไปนะครับอาจจะมีขาดทุนกันบ้างนะครับแต่เล่นเพื่อความสนุกอย่างที่บอกนะครับว่าแจ็คไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนะครับดูแจ็คเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกแจ็คเคยมีคำเตือนอยู่ครับว่าดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราก็กดยังยังอยู่กันที่ bet สิบบาทเหมือนเดิมนะครับยังอยู่กันที่ bet เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ข้างสักทีเนี่ยให้มันข้างหน่อยได้ไหมเนี่ยวัววัวข้างหน่อยได้เปล่า ข้างให้แบบเพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยวัวข้างอะเป็นยังไงเออ ข้างหน่อยดิ ยังครับยังไม่ข้างครับยังอีกนะครับเออเฮ้ย ไม่เป็นไรครับยังค่อยๆกดไปมันยังเก็บวายอยู่นะครับยังเก็บวายไว้ในการสะสมอยู่นะครับ เอานี่วัวข้างไหม เห็นปะมันลุ้นสองต่อเว้ยมันได้ลุ้นตรงนี้แหละเวลาเราเล่นเว้ยเพื่อความสนุกมันมันต้องลุ้นไปเรื่อยๆเว้ยมันต้องมีอารมณ์กับมันเล่นอะไรทำทุกอย่างต้องมีอารมณ์ไปกับมันอย่าแบบไม่มีอารมณ์ไม่หงอยหงอยเหมือนง่วงอย่าเราต้อง เราต้องมี energy ในตัวเองสูงนะครับต้อง alert ต้อง alert นะครับเหมือนคนบ้านะ <laughs> เพื่อนๆบอกเฮ้ยแจ็คบ้าปะเนี่ยหรือว่าแจ็คโดนตัวไหนมาไม่ใช่ครับคือเวลาแจ็คทำอะไรแบบเนี้ยมันต้องแบบเอาความสนุกเข้าไปเล่นด้วยไม่ใช่ว่าจะแค่เล่นแบบผ่านๆไปนะครับ อ่ะมารอดูว่าจะมีวัวข้างมาอีกหรือเปล่านะครับ วัวข้างจะมาไหมเนี่ยรอวัวข้างอย่างเดียวเนี่ย แต่แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ต้องวัวข้างก็ได้นะแต่ขอให้มันแบบมันลงของมันนะฮะมันลงแบบในในช่วงที่มันแบบ มันมาสี่สามสามช่องอ่ะเอออย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องรอวัวข้างก็ได้นะ กดไปเนี่ยเห็นไหมเพื่อนบางคนนี่ถ้ากดมาจนเหลือประมาณนี้แล้วนะถ้าเหลือประมาณนี้เหลือประมาณห้าร้อยนี่คือน่าจะถอดใจแล้วนะแต่แจ็คไม่เคยถอดใจนะครับไม่ถอดใจเลยครับต้องไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหมดจริงๆอ่ะคือไม่มีก็คือไม่มีเลยไม่มีก็เลิกนะครับแค่นั้นเอง เอาวัวข้างไหมโดดเปล่าโดดโดดไปเลยโดดขึ้นแบบนี้แหละครับวัวข้างประทัดมันน้อยไปไหมอ่ะไม่เอาขอไม่เอาไม่เอาได้ปะ เออไม่เอาเอาอันอื่นเอาอีกอันนึงอ่ะ มาไหมมาไหมอันนี้ขอส้มขอส้มได้ส้มไหมขอส้มได้กินส้มหรือเปล่าขอส้มไม่ได้กินส้มไปต่อรอบที่สามครับรอบที่สามนี้ขออั่งเปาในตรุษจีนจะได้อั่งเปาในตรุษจีนหรือเปล่ามาจนได้นะครับอั่งเปาในตรุษจีนนะครับบวกไปที่ หนึ่งพัน นะครับอย่างที่บอกครับว่าคูณสิบเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงฮะแล้วคิดดูถ้าสมมุติว่าไอ้ลูกทองมานะอันนี้คืออันนี้คือรองจากลูกทองนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่สูงที่สุดนะไอ้อ่างเปานี่คือรองจากลูกทองนะ โอ้โหบวกมาที่ หนึ่งพัน นะครับ ไปกันต่อนะครับคือก็ยังไม่ยัง ที่ดีที่ดีใจเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าคือมันเหลือสี่ร้อยแล้วไงเพื่อนๆประเด็นคือมันเหลือสี่ร้อยเลยไงแล้วพอเรากดปุ๊บใช่ไหมเออมันได้มาอย่างเงี้ยคือโอเคนะเห็นไหมมันมันมันมาทุกช่องเห็นไหมครับมาทุกช่องบวกบวกกันแล้วก็เอามาคูณกันนะครับเราจะไม่หยุดที่เท่านี้ครับเรายังไม่หยุดที่เท่านี้ครับเรายังคงไปกันต่อนะครับไปกันต่อครับเพื่อนๆ กดไปเรื่อยๆครับไปแบบชิวๆเรา เราอย่ามานั่งแบบเฮ้ยพอละไม่เอาละไม่ต่อละต่อครับเพื่อความสนุกครับเล่นแค่ห้านาทีสิบนาทีมันจะไปสนุกอะไรครับมันต้องลุ้นกันไปต่อนะครับจนกว่าเราจะพอใจอ่ะเออเรียกได้ว่าจนกว่าเราจะพอใจดีกว่านะครับแต่อย่าหวังสูงนะเรากดแค่สิบบาทนี้อย่าไปหวังสูงเอ้าโดดโดดโดดไปดิวัวข้างโดดไปดิไม่เอาประทัดขอไม่เอาน้อยไปไม่เอาไม่อยากได้น้อยไม่เอาอืมเอออย่างมันต้องงั้นแหละ ไม่เอาบอกไม่เอาก็ไม่เอาเอ้ยประทัดอีกแล้วไม่เอาได้ไหมอ่ะประทัดอ่ะ ประทัดไม่เอาได้ไหมเออไม่ โอ้โห สับ โอ้ยคือทำร้ายจริงๆบอกไม่เอามันเหมือนมันรู้อ่ะมันเหมือนมันได้ยินที่เราพูดอ่ะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรเรายังรอลุ้นไอ้วัวข้างต่อได้อีกนะไอ้วัวข้างเนี้ยมาบ่อยกว่า free spin นะเวลาเอ้าวัวข้างกระโดดกระโดดเนี่ยมันมันลุ้นสองทีไง เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยวัวข้างหน่อยดิเออให้ได้ลุ้นให้เพื่อนๆได้ตกใจกันหน่อยดิว่าวัวข้างมันเป็นยังไงเออ วัวจะข้างหรือเปล่าวัวจะข้างหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับไปครับ ค่อยๆกดกันไปครับ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆโอ้โห แล้ววินมาสี่จุดเลยเมื่อกี้ เมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีเนี่ยวัวข้างไม่มาเลยเนี่ยถ้ามันถ้ามันสะสมนานๆแบบเนี้ยโอกาสที่จะที่ที่จะวัวข้างจะกระโดดในสูงนะ สังเกตง่ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยน bet ก่อนเราหลอกล่อมันนะเพราะว่าสิบ สิบบาทเราเยอะแล้วเราเปลี่ยน bet ไปเรื่อยๆก่อน เราต้องหลอกล่อมันเพราะว่าถ้ากดสิบไม่มาเราเปลี่ยนเป็นสิบสองมาดูดิว่าสิบสองจะมาไหมนะครับเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ไงพอกดเปลี่ยนสิบสองมาแล้วมันไม่โดดอะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกรอบนะเอ้าโดดโดดเห็นไหมเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้แปลกๆแล้วนะคือถ้ามาสองครั้งแบบนี้ติดแล้วไม่โดดต้องเปลี่ยน bet นะยังไงก็ต้องเปลี่ยน bet แล้วนะเออ ไปกันต่อนะครับไปกันที่มันเพิ่มต้องเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเห็นปะมันคือเทคนิคของของแจ็คเว้ยสมมติว่าสิบแล้วมันไม่โดดก็ต้องเปลี่ยนเป็นสิบสอง สิบสองมาสองครั้งติดแม่งไม่โดดต้องเปลี่ยนเป็นสิบหกเว้ยมาดูว่าสิบหกจะโดดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าสิบหกจะโดดหรือไม่นะครับ กดไปกดไป กดไป ประทัด อื ม ยังโอเคอยู่นะแบบเนี้ยยังได้อยู่นะยังถือว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้เฟลอะไรมากนะถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยเรายังเท่าทุนอยู่นะตอนนี้ยังพอจะเท่าทุนอยู่แต่แจ็คเชื่อว่ามันต้องมันต้องมาเพราะว่าเรากดไปเยอะมากแล้วนะคืออย่างการสุ่มคนยิ่งเล่นเยอะนะคนยิ่งเล่นเยอะการสุ่มมันยิ่งดีนะจะบอกให้เพื่อนๆการสุ่มยิ่งดียังไงก็เหมือนกับว่าสมมุติเล่นกันสิบคนใช่ไหมมันอาจจะมาตกที่เราก็ได้มันอาจจะมาตกที่เราก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องไม่ต้องรอวัวข้างก็ได้มันอาจจะมาตกเลยเพราะว่าจังหวะมันมันเป็นเวลาของมันจริงๆอะครับอย่างที่บอกเวลามันมันจะมีบอกอยู่วัวข้างไหม มันไม่โดดอะดิวัวมันไม่ข้างอะดิเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องรอวัวข้าง อุ้ย เต็มหน้าจอเลยโอ้โหเฮ้ย ได้ด้วยหรอแบบเนี้ย เฮ้ยเพื่อนๆมีด้วยหรอแบบไม่ต้องรอวัวข้างแล้วมาเต็มจออ่ะเฮ้ยแจ็คแจ็คมึงเคยได้นะเว้ยเนี้ยแจ็คมึงเคยได้จริง โอ้โห พอเลยอย่างนี้พอเลย พักเลยนะครับอย่างนี้คือพอแล้วนะฮะคือไม่ต้องรอวัวข้างไว้เพื่อนๆเห็นไหมครับเทคนิคของแจ็คเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คจะมาสอนอีกนะครับเดี๋ยวแจ็คจะมาลองเพิ่ม bet เพิ่มอะไรขึ้นไปเรื่อยๆอีกเล่นให้ดูนะครับคือตอนนี้เราอย่างที่บอกพอสิบมาสิบสอง สิบสองเราก็มาเท่าไหร่มาสิบหกแต่ว่าเรายังไม่ไปยี่สิบนะเพราะว่าตรงนี้เราต้องบอกก่อนว่าทุนของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแบบกดเยอะเกินไปเพื่อนๆที่ดูเนี่ยอาจจะทำตามไม่ได้นะครับแต่สามารถเอาเทคนิคและเวลาของแจ็คไปเล่นได้นะครับใครอยากรู้ในช่วงเวลาการเล่นนะครับมาพูดคุยกับแจ็คได้เลยนะครับที่ ไลน์แอดของแจ็คนั่นเองนะครับ แอท เจ เอ ซี เค บี จี นะครับหรือว่าแจ็คบางจากนั่นเองนะครับถ้าใครอยากรู้อยู่ข้างล่างนะครับ B บี เจ นะครับ บี เจ ไม่ใช่ บี จี นะ แอท เจ เอ ซี เค แล้วก็ B แล้วก็ J นะครับ หรือด้านล่างเดี๋ยวแจ็คจะเขียนไว้ใน ข้างล่างนี้ในรายละเอียดนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนดูคลิปของแจ็คแบบสนุกนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับชอบกดไลค์และใช่กดแชร์นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้แจ็คด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแจ็คจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูทุกๆวันนะครับแต่พยายามทำให้ได้ทุกๆวันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ